มินิน
นี่งานเหล็กงานเหล็กนี่เห็นไหมเอาเหล็กมาทำหุ่น โอ้โหโอ้โหนี่สว่างเลย
ด้วยใช่ไหมมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
ราคาเท่าไหร่
อะไร
รู้ไหม
กระจกนี่เหรอ10,000
ผิด
เท่าไหร่
ล้านมันเป็นล้านเนี่ยพี่เป็นล้านเนี่ยพี่
เป็นล้านเนี่ย เฮ้ยพัดลมนี่พัดลมนี่พัดลมเห็นไหมเนี่ย เอาวัสดุที่แบบเหลือใช้มาทำเฮ้ยนี่กระติกน้ำร้อนโอ้โหนี่แจ่มเลยโอ้นี่เครื่องดูดฝุ่น นี่ท่านี้ท่านี้เลยนี่ท่าคนนี้เลยโอ้โหเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อน
ครับเพื่อนวันนี้ช่องมินินฟินเฟอร์ครับวันนี้เราอยู่ที่สวนแก้วอาร์ตโฮเทลครับวันนี้ครับเราจะมาพักโรงแรมที่นี่เลย
ๆนี่เพื่อนๆเราอยู่ที่สวนแก้วอาร์ตโฮเทลนะทำไมถึงเป็นอาร์ตโฮเทลหรือเปล่านี่ดูดิโอ้เป็นศิลปะนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นงานศิลปะนะอะไรอะมินินทำไมเหรอ ไหน นี่งานเหล็กงานเหล็กนี่เห็นไหมเอาเหล็กมาทำหุ่นโอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ไม่ใช่แบบเป็นหุ่นอย่างเดียวนะมินินมันใช้ทำอะไรไหนโชว์เพื่อนๆเรา ไม่ใช่หรอกนี่มันนั่งได้มันนั่งได้แล้วมีเป็นเก้าอี้นี่ นี่นั่งถ่ายรูปได้เห็นไหมมินินนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
Okay.
นี่โอ้นี่นั่งบังคับหุ่นอย่างนี้เลย ที่นี่เขากว้างขวางมากนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ดูดินี่มองไปมุมไหนก็มีแต่ศิลปะศิลปะทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้นี่จักรยานอยู่บนนั้นอ่ะเห็นไหมโอ้ เดี๋ยวมินินพาไปดูบ้านไปดูบ้านไหนไหน นี่ทางเข้านี้เลยนี่เฮ้ยเราไปเข้าแกลเลอรี่เหรอไหนไหนเข้าไปดูดิ โอ้ยเฮ้ยนี่มินินนี่มันอะไรมินินมันเหมือนอะไร ฮะ เรือใช่ไหมนี่เหมือนเรือเลยโอ้โหนี่กระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งนะ อะไรโอ้นี่ด้านหลังด้านหลังเฮ้ยนี่บ้านนี่รถนี่บ้านรถบ้านรถ เหรอเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่ป้ายอะไรอ่ะโอ้โหนี่แบบทุกมุมเป็นศิลปะหมดเลยอ่ะ อะไรนะอันไหนนะ ไหนห้องพักเฮ้ยนี่มันรถนี่มันรถ เฮ้ยมันรถบรรทุก เฮ้ยไปไหนอ๋อนี่ห้องพักเหรอโอ้อย่างอาร์ตอ่ะ โอ้นี่เป็นรถแบบรถโบราณนะบรรยากาศในรถนะนี่ โอ้โหดูดิ แรกนึกว่านอนในนี้โอ้โหนี่เขาไว้ตกแต่งนะ โอ้ยอะไรตกใจ โอ้โหนี่มีรูปวาดโอ้โหนี่ทุกมุมเป็นศิลปะนี่เหมือนเรานอนในแกลเลอรี่ศิลปะจริงๆเลยอ่ะ โอ้มันจริงๆไม่ใช่ดอกไม้นี่มันคือเปลือกหอย นี่ มันคือเปลือกหอยเห็นไหมโอ้โหเห็นไหมศิลปะโอ้โหเอาเปลือกหอยมาทำ
แล้วก็ในนี้มันมีลาย
อ๋อนี่เป็นลายเหรอโอ้โหเนี่ยพวกอะไรอ่ะเหมือนเปลือกหอยอ๋อนี่เขาเคลือบกระจกไว้นะเฮ้ยแล้วทางเข้าอยู่ไหนตรงนี้เปล่าที่ประตูเปล่า
นี่
อ๋อเอาประตูทางนี้เหรอ
พอแล้วนะพอกันนะ3 2 1
อ่ะไปลุยลุยลุย เอาไม่ใช่ใช้ดันโถเอ้ยเคยมาปะเนี่ยอุ้ยห้องโอ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยมีแอร์ด้วยโอ้ไม่ร้อนแล้วคราวนี้
ตอบเพียง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้มันเป็นบ้านไม้เป็นแกลเลอรี่เขา เอาแค่นี้พอ อุ้ยเตียงใหญ่เตียงใหญ่นี่เตียงใหญ่ดูตัวมินินเล็กไปเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ มีชั้นสองมินินมีชั้นสองไหน
เฮ้ย
ไหนไปดูดิ
เตียงเดียวเราเข้าไปดูเลย
ไม่จบยังไม่จบมีชั้นสองด้วยโอ้นี่ไต่อะไรขึ้นมาอ่ะไต่เลยไต่เลย
บันได ฮัลโหล
อ่ะไต่ขึ้นไปเร็ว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  นี่ขึ้นได้นะขึ้นได้จริงอ่ะไม่ใช่แบบของโชว์ใช่ไหม ฮะไหนไหนโผล่มาดูดิขึ้นได้จริงเปล่า
ฮัลโหล
โอ้ยของจริงโอ้ยขึ้นได้จริงใช้งานได้โอ้โห ไหนไหนไหนพ่อขึ้นไปดูมั่งโอ้นี่เป็นบันไดเหมือนบันไดลิงขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
มีน้องหมีด้วย
ฮะ โอ้โหนี่มีตุ๊กตาให้กอดด้วยอ๋อนี่ตรงไอ้นี่เป็นห้องมินินหรือเปล่าตรงเนี้ย
มันจ้า
นี่นี่นี่มีไฟโอ้โหนี่สว่างเลย
ไฟเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินหุ้ยอ๋อนี่ที่นอนเล่นๆอ๋อนี่ข้างล่างข้างล่าง อ๋อนี่วิวมองไปข้างล่าง เอาเฮ้ยแม่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยแม่มันเมื่อไหร่เนี่ยฮะโอ้อ๋อนี่ไว้กระโดดลงไปหรือเปล่ามินิน
โอ้กระโดดจากกระโดดไปที่โอที่
ไหน ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นอย่านะอย่าเลียนแบบไม่ได้นะอย่าทำอย่างนั้นนะอันตรายทีวีโอ้ยมีกล่องทีวีด้วย
ศิลปะ ทุกคน
มีตู้เย็นตู้เย็นนะโอ้นี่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 เห็นไหมนี่เอาไว้แช่ขนมน้ำนะไม่อดตายแล้วอะไรอะไรเหรอ
และช่วยกดติดตามช่องมินิฟินเฟอร์เพื่อช่วยเอาน้องอ้วนลงมา
อ๋อมินินบอกให้ช่วยกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับนี่จะเอาน้องอ้วนเหรอชื่ออะไรน้องอ้วนเหรอเฮ้ยมันเขามีชื่อเหรอชื่อหมี โอ้นี่เอาหมีโอ้เอามาลงมานอนก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยนี่ใครมาพักบ้านนี้นะอย่าลืมตัวนี้เลยนี่
น้องอ้วน
เป็นหมีประจำบ้านโอ้นี่กอดหมีกอดหมี โอ
ไป้
ยเฮ้ยนี่อะไรนี่ประตูอะไรไหนไหนไหนสงสัย อ๋อห้องน้ำ
โอ้โห
ห้องน้ำไหนเข้าไปดูสิ
ทุกคนในนี้ผักหมดเลย
โอ้ห้องน้ำนี่มีห้องอาบน้ำห้องส้วมนี่แบบโอ้
ห้องระบายท่อระบายอากาศ
นี่อะไรนี่คือไปแล้วเนี่ยที่แขวนเสื้อ
โอ้โห
เป็นแบบเขาควายโอ้โห
อุ้ยมันท่อ
อ๋อนี่อ่างน้ำอาบน้ำนี่โอ้ยกระจกโอ้สวยงาม
ขายราคาเท่าไหร่
อะไร
รู้ไหมราคา
กระจกนี่เหรอ10,000
ผิด1 ล้านมันเป็นล้านเลยอ่ะพี่
เท่าไหร่ ล้านเลยพี่อะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของที่นี่นะครับ โหนี่อลังการมากอ่ะพ่อชอบมากเลยเนี่ยทางเข้าอ่ะ เนี่ยโหนี่มันรากไม้นี่รากต้นไม้เห็นไหม นี่แต่ละบ้านเขาแบบเขามีสไตล์ไม่เหมือนกันนะนี่ก็แนวแบบล้านนาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่เขาควายมาดูใกล้ๆนี่แบบมี detail นะครับนี่ เขาควาย นี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้เลยนี่ท่าคนนี้เลยโอ้โหเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ โหนี่อะไรนี่หุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูดินี่เอาเหล็กมาทำอ่ะสวยงามมาก เฮ้ยนี่พัดลมนี่พัดลมมินินพัดลมเห็นไหมเนี่ย เอาวัสดุที่แบบเหลือใช้มาทำเฮ้ยนี่กระติกน้ำร้อนโอ้โหนี่ แจ่มเลยโอ้นี่เครื่องดูดฝุ่น อ๋ออันนี้โคมไฟ แจมแจมอันนี้ด้ามจอบด้ามพลั่ว นี่ตรงนี้เป็นโซนพระพิฆเนศนะครับนี่ ไว้สักการะบูชา นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับสวนแก้วอาร์ตโฮเทลนะอยู่ตรง บางพระนะชลบุรีนะครับใกล้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับนี่มินินเข้ามานอน1คืนนะเพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาพักได้นะครับมินินบอกว่าสนุกมากขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้โหท่าเต้นท่าเต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหอาปะจับปะจุยอาปะจับปะจุยอาปะจับปะจุยอาฮะอาฮะโอ้โห
Chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์